ครับก็จริงๆก็เป็นหนุ่มหนุ่มแพรวอยู่แล้วก็คือเหมือนได้กลับบ้านฮะเวลา happy ทุกครั้งเวลามาทำงานกับหนังสือแพรวเพราะว่าก็เราก็มาจากตรงนี้นะครับแล้วก็แพรวก็จะรู้ว่าทุกคนรู้จะเอาใหม่แพรวทุกคนก็จะรู้ว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการกุศลเกี่ยวกับตอบแทนผู้อ่านอย่างดีวันนี้เขาก็มาแจกเพชรแจกรถกันอะไรเงี้ยครับก็ก็ดีครับเหมือนได้มาเจอพี่ๆน้องๆกันตั้งแต่ step แรกในวงการบันเทิงก็จากแพรวครับผม
รุ่นไหนพี่ป้อง
รุ่นนั่นแหละเออปีสองพันนิดๆสองพัน
สิบเจ็ดปีแล้วเนาะ
เอาซะเป๊ะเลยอุตส่าห์นี่อุตส่าห์บอกกำกวมเอาซะเป๊ะเลยครับ ครับก็ ใช่ปีปีแล้วก็ก็ใหญ่ก็มีรถฟอร์ดใช่ไหมฮะปีนี้มีเพชรจากสามแบรนด์ใหญ่ๆของประเทศไทยนะครับก็อ่านแพรวแล้วก็ได้ได้เพชรด้วยนะเราไปแจกให้ถึงบ้านเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามข่าวสารว่าใครจะเป็นคนได้อะไรอย่างนี้ครับ
มีคนเอารูป
ยังครับแหมก็ อืมอืมอืม
ฝากฝากครบ
ครับก็อย่าลืมนะผู้อ่านแพรผู้โชคดีนะครับติดตามข่าวสารว่าเราจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้เพชรโอ้โหวงหนึ่งเห็นจำได้วงหนึ่งบอกห้าแสนกว่าบาทนะครับอาจจะได้ก็ได้ต้องเช็คดูดีๆนะครับแล้วเราก็จะไปมอบให้ถึงถึงบ้านเลย ครับผม
เข้าเรื่องสักหน่อย
ไม่เห็นมีเรื่องอะไรเลย เอาจริงๆนะไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> ก็ก็อันนี้อย่างที่บอกเราผมไปไหนมาไหนที่บอกก็ไม่ได้ปิด แล้วก็ไม่ได้เปิดคือคือใช้ชีวิตธรรมดาปกติไปตามห้างไปดูหนังไปอะไรตามที่แบบ ก็อย่างที่บอกอ่ะคือก็ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดอะไรแล้วก็ไม่ต้องประกาศก็อย่างที่เห็นครับไม่เห็นก็บอกก็ไม่มีอะไร
แสดงว่าคนนี้ก็คือใช่แล้วเพราะ
ไม่หรอกครับเดี๋ยวหยุด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยัดเยียด ดึงดึงสติก่อนมันไม่มีอะไรเลยถ้าใครเห็นรูปแล้วก็จะคือก็คือก็ไม่ได้มีจับมือโอบเออไม่มีนะครับก็คือปกตินะฮะคือเราไปทำอะไรที่ไม่ได้ผิดเพี้ยนแล้วก็ ไปทำก็ได้หมดกับเพื่อนกับพี่กับน้องกับอะไรก็ได้หมดครับเรื่อย
แต่มันจะตอกย้ำหรือเปล่าวะเพราะก่อนหน้านี้ก็มีกับน้อง
มีข่าวด้วยกัน
ๆก็อย่างที่บอกว่าผมก็ไม่ได้ ไม่ได้โม้ก็คือคุยคุยคือคุยไปเรื่อยๆครับอนาคตเป็นไงเราไม่รู้อืมแล้วก็ไปก็ไปทำธรรมดาคือก็ไปกินข้าวไปอะไรปกติเราไม่ได้ไปอะไรที่มันแบบว่าโอ้โหน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แล้วค่ะบอกว่ากินไอติมถ้วยเดียวกันด้วย
อืม
กินไอติมด้วยกันมันก็ไม่มันแปลกเหรอถามครับถามไม่แปลกเหรอวะ
มันมันมันน่าจะเป็นแฟนกันถึงทำไงแบบ
ไม่หรอกครับบางทีซื้อมาก็ชิมโอ้โหมันละเอียดมันไร้สาระป่ะมันไม่เห็นมีอะไรเลยก็คือตักกันมากผมยังจำได้เลยว่ามันตักอะไรยังไงมันคือมันแค่เออกินชิมรสนี้เป็นไงมันคือโอ๊ย อย่าให้ต่อเลยมันไม่เห็นมีอะไรเลยครับอืม
เออพอพอมันมีภาพออกมาเรารู้สึกไงบ้างพี่ปองพอเห็นภาพ
เออ คือผมมาเดินที่ห้างระดับนั้นเวลานั้นเนี่ยผมก็ต้องรู้อยู่แล้วจากประสบการณ์นานปีนะฮะว่าอาจจะโดนถ่ายก็ได้ซึ่งผมก็บอกเลยว่าผมไม่ได้ปิด
อืม
แต่ผมก็ไม่ต้องไปป่าวประกาศอะไรเงี้ยครับก็ อย่างที่เห็นก็ยังไม่มีอะไรครับปกติเออ
อ่ะได้คุยกับน้องเขาไหมคะมีรูปออกมาขนาดนั้น
คุยบ้างนิดหน่อย คือมันไม่มีอะไรจะปอบครับเพราะมันไม่เห็นมีอะไรเลยมันไม่ได้เป็นรูปหลุด อะไรทะลึ่งหรืออะไรที่มันโอคลิปสยองอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันธรรมดามากๆซึ่ง รูปก็ไม่น่าเกลียดอะไรก็ยืนคุยธรรมดาไม่ได้มีจับมือไม่ได้มีโอบที่มันดูไม่ดีกับน้องหรือดูแบบว่าไม่ดีไม่ไม่ดีงามตามวัฒนธรรมไทยใช่ไหมฮะเออก็คือมันไม่มีพูดจริงๆนะประเด็นวันนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
แต่หลายคนก็บอกว่าพี่ป้องดูเด็กลงแต่งตัวเกงขาดแนวเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ เออครับก็พยายามก็
เออ
นัดกันมาไหมชุดวันนั้น
พยายาม เหมือนอะไรเลยนี่ก็ไม่ได้นัด ธรรมดามากครับไปห้างธรรมดาเลยครับอืม
เออ
ไปกินข้าวกันบ่อยไหมคะ
เรื่อยๆครับถ้าว่างก็มีบ้างอะไรเงี้ยอืม
อืมเป็นคนเดียวที่ไปปะคะคนนี้
เออจะถามคำถามนี้ได้ไปคนเดียวที่คนเดียวใช่ไหม
ไม่ครับบางทีผมก็มีไปกับเพื่อนผมบ้างนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยอืม
สาวคนอื่นอีกไหม
ไม่บอกผมต้องบอกด้วย <laughs> ไม่มีครับผมไปไปจริงๆไปกันนั้นก็ไม่ได้ไปกันสองคนนะไปกันเป็นเพียบๆเลยนัดเจอ
เพื่อนที่ไปส่วนมากเป็นผู้ชายเนาะแต่ว่าคนนี้เป็นผู้หญิง
ผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้างก็มีอืม อย่าถามชี้นำสิ ก็คุยไปเรื่อยๆครับอย่างที่บอกก็ โตแล้วนะแล้วก็เด็กน้อยก็ตอบไปเดี๋ยวก็เหมือนเดิมเดี๋ยวจะเบื่อกันนะก็คือ
อืม
ก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วอย่างที่เห็นมีอะไรก็เห็นแน่ๆมีอะไรเดี๋ยวก็บอกครับผมอืม
ยังไม่ขยับความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ
ยังไปคุยไปเรื่อยๆครับ
อืมสถานะตอนนี้ระบุว่าอะไรดี
ว่า
ก็นี่แหละ
คะ
พี่น้อง
เออเป็นเพื่อนพี่น้องกันอยู่นะครับ
ต้องเสียงในฟิล์มแบบนี้ด้วย
ประมาณนั้นประมาณนั้นไม่มีอะไรมากคือจริงๆไม่เห็นมีอะไรเลยแซวกันเองครับผม
ที่สนิท
ก็สนิทประมาณหนึ่งครับอืม
อ่ะแล้วเขาว่าไงบ้างอะมีรูปมาอย่างเงี้ย
ไม่ได้ว่าไงก็อย่างที่บอกรูปมันไม่มีอะไรเลยไม่มีประเด็นจะว่าแล้วมันไม่ได้
แต่ว่าไม่ไม่เคยมีไม่เคยมีรูปเธอแล้ว
ทำไมจะไม่มีก็มีตลอดนะครับ
เธอกับเขาไม่ค่อยมี
นี่ไว้ถ้าแบบมีแบบอะไรที่มันดูเป็นประเด็นแล้วจะมาเล่าอันนี้มันไม่มีอะไรเลยเออ
สาบานว่าเล่าใช่ไหม
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวดึงนะเดี๋ยวดึงออกเดี๋ยวออกทีวีนะ มีอะไรก็บอกครับก็อย่างที่บอกว่าบอกเสมอว่าไม่เคยปิดแล้วก็ไม่ได้แบบป่าประกาศก็คือไปไหนมาไหนในที่สาธารณะที่ที่มีคนเยอะก็ไม่ได้มีทำอะไรผิดนี่นะ
อืมกลัวเขาน้อยใจไหมพี่ป้องถ้าพี่ป้องตอบแบบนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่ได้มีก็ตอบตามจริงก็ไม่มีอะไรเลยครับเออใครให้สาบานเนี่ยบ้าปะเนี่ย <laughs> คืองงเลย ครับไม่มีอะไรปกติจริงไม่เห็นมีประเด็นอะไรเลย
ค่ะ
ธรรมดามากอืม
ตอนนี้โสดปะคะพี่ป้อง
ก็เรื่อยๆครับโสดโสดก็ได้ <laughs> โสดโสดโสดเออเออครับ
น้องเขาเป็นห่วงไหมพี่ป้องต้องออกมาตอบคำถามอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ห่วงทำไมไม่ห่วงครับปกติก็คือก็เป็นงานของเราเจอเจอเจอพวกแก <laughs> ก็ปกติครับก็ถามกันก็ตอบกันไม่มีอะไรครับอืม
แล้วมีเตรียมน้องเอ้ยไม่ใช่มีบอกแนะนำน้องไหมคะว่าจะสื่อครั้งหน้าให้ตอบว่ายังไงทิศทางเดียวกัน
ไม่มี ไม่มีไม่มีก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราตอบอะไรที่มันเป็นจริงเนี่ยตอบกี่ร้อยกี่รอบมันก็เหมือนเดิม
อืม
ถ้าโมโมเล็กเมกเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวเลิศใช่ไหมฮะนี่มันหลุดมันหลุดบ้างปะเนี่ย <laughs> คุณเลยก็ให้ตอบจริงไปไม่มีอะไรครับอืม
ค่ะจะจะชวนไปเที่ยวดำน้ำด้วยกันไหมคะชอบดำน้ำ
คงไม่เพราะว่าไม่ได้คนเราถ้าไม่ได้ชอบดำน้ำก็อาจจะไม่ได้ชอบทางนี้อะไรเงี้ยก็มาอะไรไปกับเพื่อนๆดีกว่าครับ
ไปเดินห้างดีกว่าเนอะ
แต่น้องเขาไม่ชอบไปเที่ยวทะเล
เออ
แต่น้องเขาดูชอบไปเที่ยวทะเล
<laughs> จะรู้ไหมเนี่ยครับก็คงไปทุกที่แหละครับ <laughs> เออ
ถ้าเกิดถ้าเราชวนเขาก็ไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> อนาคตอีกแล้วไม่รู้ครับไม่รู้ก็ไม่มีอะไรมากเลยอะไรของเธอเนี่ย